สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
ห้องพิจารณา สามศูนย์หนึ่ง ศาลปกครองอุดรธานี นายชัยโรจน์ นิติ ผู้พิพากษา ได้ออกนั่งบัลลังก์อ่านคำพิพากษา คดีดำที่ เก้าสิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับคดีดำหมายเลขที่ หนึ่งร้อยสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีนายสุรพล ยศกุล พร้อมด้วยพวก สามสิบเจ็ด คน เป็นโจทยื่นฟ้องการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกับพวก สาม คน ซึ่งมีตัวแทนกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอุดรธานี นำโดยนางมณีบุญรอด กรรมการกลุ่มอนุรักษ์ ที่ปรึกษากลุ่ม คชส.และนางสาวจริงจัง ณแส ทนายความ ได้เดินทางมาฟังคำพิพากษาอย่างพร้อมเพรียง ขาดแต่เพียงตัวแทน กฟผ.ผู้ถูกฟ้องคดีไม่ได้เข้าร่วมรับฟัง ทั้งนี้สืบเนื่องจากกลุ่มชาวบ้าน ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง และตำบลเสอเพลอ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ในนามคณะกรรมการชาวบ้านผู้ได้รับผลกระทบจากแนวสายส่งไฟฟ้าแรงสูง คชส.จำนวน สามสิบเจ็ด ราย ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองขอนแก่น ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อขอให้ศาลวินิจฉัยเพิกถอนการออกประกาศการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.กำหนดเขตเดินสายตรงไฟฟ้าแรงสูงขนาด ห้าร้อย กิโลวัตต์ พาดผ่านที่ดินของกลุ่ม เพราะเป็นการประกาศโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และขาดการมีส่วนร่วมตามรัฐธรรมนูญ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งวันนี้ศาลปกครองขอนแก่นได้โอนเลขที่คดีมายังศาลปกครองอุดรธานี ศาลปกครองอุดรธานีจึงนัดฟังคำพิพากษาวันนี้ โดยสรุปศาลปกครองเห็นว่าจากประเด็นที่โจทยื่นฟ้องว่าประกาศการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเรื่องกำหนดเขตเดินสายส่งไฟฟ้า ห้าร้อย กิโลวัตต์ น้ำพอง สอง ถึงอุดรธานี สาม ตามพระราชบัญญัติการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ลงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในเขตพื้นที่ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมืองอุดรธานี และตำบลเสอเพลอ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เป็นประกาศที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และประเด็นที่มติของผู้ถูกฟ้องที่ได้มีคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดี ซึ่งได้แจ้งหนังสือตามหนังสือลงวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หนังสือลงวันที่ ยี่สิบ และหนังสือลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้น ศาลเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมาย จึงมีมติยกฟ้องนางมณีบุญรอด กรรมการกลุ่มอนุรักษ์ กล่าวภายหลังออกจากห้องพิจารณาว่า จากนี้ต่อไปทางกลุ่มจะยื่นในชั้นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองต่อไป จากนี้จะลงพื้นที่ชี้แจงให้ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบให้เข้าใจกับคำพิพากษาและแนวทางการต่อสู้ต่อไป
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม
ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว